สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแจงอีกแล้วนะคะ ที่ช่องขายฟอร์ดป้ายแดงนะคะอ่าวันนี้นะคะเราจะมาดูอ่าเป็นรถเดิมๆบ้างนะคะ เพราะว่าอาแจงได้ทำอ่ารถที่มีการแต่งเต็มนะคะ ไปหลายคลิปแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูดูรถอ่า standard ศูนย์นะคะ แต่ว่าเรามีการเก็บรายละเอียดนะคะ แต่งเติมเสริมหล่อให้กับทางลูกค้านะคะอ่าอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เริ่มต้นจากที่อ่าการเสริมหล่ออย่างแรกเลยนะคะก็อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นโคมไฟเดิมนะคะ เป็นโคมไฟ Multiflex นะคะ แต่ว่าอันนี้อ่ามีการอ่าเสริมครอบไฟหน้านะคะ ให้กับทาง ลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ในส่วนของรุ่น XL Plus นะคะ ไฟตัดหมอกเดิมโรงงานเนี่ยจะไม่ได้มีมานะคะ แต่ว่าเราก็ก็ติดตั้งอ่าเติมเสริมให้กับทางลูกค้านะคะ อันนี้ก็คือเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างขับขี่ได้อย่างปลอดภัยนะคะ เวลาเวลาเราขับไปเนี่ยมีฝนตกถนนมืดนะคะเราก็สามารถใช้ไฟตัวนี้อ่ะช่วยเสริมในการส่องสว่าง นำทางให้เราได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว กระจังหน้านะคะ อันนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะคะ อันนี้เป็นเดิมเดิมโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนที่อ่ะแจงมีเพิ่มเติมเสริมให้กับทางลูกค้านะคะ ก็จะมีตัวอ่าด้านข้างนะคะ ก็จะมีตัวคิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็จะมีเบ้ารองมือจับนะคะ ที่แจงอ่าแต่งเติมเสริมให้ แต่ในส่วนของตัวบันไดข้างนี่อันนี้จะเป็นเดิมโรงงานอยู่แล้วนะคะสำหรับรถแคปยกสูงของ ฟอร์ดนะคะ จะมีให้มาอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของตัวกระบะนะคะ ตัวกระบะท้ายนะคะ อันนี้ติดตั้งเสริมอ่าตัว roll bar นะคะ อันนี้จะเป็น roll bar ขายาวนะคะ อ่าเป็นของ Outlander นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะ เราก็มีอ่าการติดตั้งนะคะ เสริมตัวครอบไฟท้ายให้กับทางลูกค้าด้วยนะคะทำให้ดูสปอร์ตเพิ่มขึ้น แล้วก็ในส่วนของการใช้งานนะคะ ก็จะอ่ามีเป็นอาจจะเป็นเกราะป้องกันรอยขีดข่วนนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรมากระทบนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระบะท้ายนะคะ ตัวนี้อ่ะเป็นเดิมเดิม เดิมเดิมมันจะไม่มีตัว liner ให้นะคะ ตัวนี้อ่ะก็คือเราติดตั้งเสริม liner ให้นะคะ ตัวนี้เป็น liner แท้จากฟอร์ดเลยนะคะ ตัวกันชนท้ายนะคะ ก็มีมาให้เดิมจากโรงงานแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในภายในตัวรถกันนะคะ ตัวนี้ภายในตัวรถนะคะ จะมีการติดตั้งเสริมอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้กระบะ Open Cab นะคะ สามารถเปิดได้ กว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ภายในตัวรถนะคะ จะมีการอ่า ติดตั้งนะคะ ตัวเบาะหนังให้กับทางลูกค้านะคะ อันนี้เป็นฟังก์ชันเสริม ให้กับทางลูกค้า แล้วก็ในส่วนของตัว หน้าจอนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะเป็นจออ่าทัชสกรีนแล้วนะคะ หน้าจอ หก นิ้วนะคะ ถ้าหากมีอ่า เกิดเหตุระบบน้ำมันไม่ตัดจ่ายนะคะ หรือว่า มีอุบัติเหตุถุงลมนิรภัยทำงานนะคะ ตัวนี้อ่าตัวหน้าจอนะคะ จะลิงก์กับศูนย์นเรนทรนะคะ ตัว หนึ่งหกหกเก้า นะคะ ให้กับทางลูกค้าอ่าอัตโนมัติเลย แล้วก็ในส่วนของตัว ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าตัว ตัวกุญแจนะคะ รุ่นนี้จะเป็นอ่ะกุญแจรีโมทแล้วนะคะ ถึงจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แต่ว่ากุญแจก็อ่ะปรับปรุงใหม่นะคะ เปลี่ยนเป็นตัวรีโมทให้กับทางลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ พากันมาดูรอบคันแล้วนะคะ อันนี้สิ่งที่แจงยังไม่ได้บอกลูกค้าก็คืออ่ะรถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นอะไรนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นรุ่น XL+Sport นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ อันนี้เราจัดทำแคมเปญโปรโมชั่นอ่ะทางลูกค้า request มาว่าขอเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทางเราก็สามารถจัดทำให้กับทางลูกค้าได้นะคะ อันนี้จะเป็นศูนย์อ่ะลูกค้าออกไปในอ่ะ ดาวอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ทำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้กับทางลูกค้านะคะอ่ะหกสิบงวดนะคะ ก็ผ่อนกันสบายๆนะคะ เดือนละ แปดพัน กว่าบาท อ่าถ้า ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจตัวดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าอ่าต้องการแบบว่าออกรถแบบศูนย์บาทเลยก็ได้อ่าศูนย์บาทเลยก็ได้นะคะ หรือว่าหรือต้องการดูแบบว่าอ่าฉันอออกรถแล้วฉันอยากแต่งแน่นแต่งเต็มมีแบบรถมาให้ดูนะคะ แจงก็สามารถอ่าทำตามที่ลูกค้าต้องการหรือว่า request มาได้นะคะอ่าช่องทางการติดต่อของแจงนะคะ ก็คืออ่าลูกค้าสามารถติดตามได้นะคะ ที่ช่องขายฟอร์ดป้ายแดงนี้นะคะ หรือว่าติดต่อโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สาม นะคะ Line ID จะเป็นอ่ะ tungtin63 นะคะ T U N G T I N หกสาม เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ แจงจะมีอ่าตัว คิว อาร์ code นะคะ ให้กับทางลูกค้าเนี่ยสแกน คิว อาร์ code อ่าเพื่อเพิ่มช่องทางการติดต่อให้ได้สะดวกมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้แจงลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะอ่านำรถที่แต่งแล้วหรือว่ามีโปรโมชั่นแบบไหนมาให้กับทางลูกค้าดูนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ